ตอนโดเรมอนกับโลกอนาคต ดีใจจังได้เห็นดอกซากุระบานแล้ว เฮ้ยรู้สึกได้ยินเสียงโนบิตะเรียกฉันอยู่นะเนี่ย
นี่ไปไหนไปไหนฮะ
เอ้ย
ย้อนกลับอีกอย่าหนีนะ หยุดนะบอกให้หยุด
จะบ้าแล้วจะหยุดให้โง่เหรอ
หน่อย ไม่เชื่อฟังกันเลย
ว้าว
แกเสร็จละ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยโอ้ยโอ้หัวทิ่ม เจ็บนะเนี่ยจะบอกให้ บ้านจริงเลยฝากไว้ก่อนถ้าเจอนายอีกรับรองจะให้ได้เป็นโจ๊กเลย ฮะคราวหน้าก่อนเถอะนายหนีไม่พ้นฉัน
โอ้ย ไม่เห็นจะกลัวนายเลยเจ้าอ้วน โดเรมอนถึงจะเป็นใจแอนก็เหอะฉันไม่กลัวหรอกนะ โดเรมอน อ่ะ นี่ อืมนี่ โดเรมอนเอาของวิเศษมาที่ทำให้ต่อสู้เก่งหน่อยเด้นะ มีหรือเปล่าอะนะฉันจะได้สั่งสอนเจ้าใจแอนมันซะเลยอะ
ไม่ได้อะ
ฮะ
ไม่มีของวิเศษแบบนั้น
เอามาเถอะนะอย่าทำเป็นงกไปหน่อยเลยนะโดเรมอนนะ นะโดเรมอนเจ้ย
ถ้าสู้ด้วยตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้เข้าใจหรือเปล่า
เออ โดราเออ เออเดี๋ยวนายเป็นอะไรไปอะ
ก่อนหน้าเนี่ยฉันกะว่าจะบอกให้นายรู้หลายครั้งแล้ว แต่ว่าคือฉันฉันน่ะ
ต้องกลับงั้นเหรอ กลับโลกอนาคตเหรอ
โอ้
ไม่จริงนะ ฉันไม่ยอมไม่ยอมฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลยฉันไม่ยอมให้โดเรมอนกลับไปหรอกแม่ครับช่วยล้างไว้หน่อยสิครับแม่
โนบิตะ โดเรมอนเขาก็ต้องมีธุระของเขาบ้างสิอย่าพูดเห็นแก่ตัวแบบนั้นสิจ๊ะ
ไม่ยอมอะผมไม่ยอม
โนบิตะ โนบิตะ
จริงเหรอ อืม ต้องกลับจริงๆเหรอเนี่ย อ่าแล้วโนบิตะล่ะ
คือว่าลูกเออ
อืม อืม <laughs> อืม นี่โนบิตะ <laughs> ลูกเหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะแอบมานั่งร้องไห้ในตู้แบบนี้ใช่ ตอนนั้นที่คุณยายเสียไปอะ ลูกก็มาแอบร้องไห้อยู่ในตู้แบบนี้เหมือนกันนะนะ เฮ้ยจนป่านนี้แล้วลูกยังไม่เปลี่ยนเลยอะ โนบิตะ พ่อจะมารอข้างล่างนะลูกนะ
ฮะ คุณยายฮะ ผมจะเป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกตัวเนี้ย จะล้มกี่หนกี่หนผมก็จะยืนหยัดขึ้นมาได้ด้วยตัวผมเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ คุณยายครับ นี่
ว้าถึงเจ็บจังเลยอะ
ขอบใจมากนะที่ช่วยดูแลโนบิตะมาตลอด
ผมต่างหากล่ะครับ
ต้องเดินทางตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าจริงๆแล้วเหรอเนี่ย
เออครับครับครับ
งั้นก็คงจะได้เห็นหน้าโดเรมอนก็ครั้งสุดท้ายแล้วสินะ
ที่จริงผมไม่อยากไปเลยอ่ะ
อันเอ่อโนบิตะ
มาสิลูกมานั่งนี่มา
อืม
อะ เน่โดเรมอน
อืม
อะกินนี่ซะสิ
อืม อืม
อ่ะอะกินซะ
เออ
ข้ามไปชน
เออฮ่าฮ่าฮ่า
อร่อยจังเลยนะโดเรมอนนะ
อืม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  โนบิตะ นายไม่หนาวเหรอ
อืมสบายมากเลยอ่ะ ฉันนอนไม่หลับอ่ะโดเรมอน
ฉันก็เหมือนกันน่ะ
นี่เราคุยอะไรกันดีกว่าไหม
หืม เออ
โอ้นายดูสิพระจันทร์สวยจังเลยอ่ะ
อ๋อ จริงๆด้วยอ่ะ
อืมนี่ไปเดินเล่นกันเถอะ
ก็ดีเหมือนกันนะไปเลย โนบิตะ นายไม่เป็นไรจริงๆอะนะ สิ่งที่นายทำเองได้นั่นน่ะฉันถึงไม่อยากให้ยืมฉันเป็นห่วงเรื่องของนายตลอดเลยอ่ะ จริงๆนะ
อืมโดเรมอน
ฮะ อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
เออ
เรื่องการบ้านเอ่ยเรื่องไปจ่ายตลาดเอ่ยฉันจะต้องทำให้ได้ และก็เรื่องทำความสะอาดห้องอะรับรองทำได้แน่
อืมแล้วเรื่องถูกใจแอนกับซูนิโอแกล้งก็ทำได้เหรอ
สบายมากเลยนะก็ตอบโต้กลับสิตาต่อตาฟันต่อฟันทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องเลยรับรองได้ฉันจัดการได้นะไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วโดเรมอน กลับอนาคตได้วางใจได้เลย
อืมอืมอืม เดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอตัวไปห้องน้ำเดี๋ยวนะ
<laughs> สงสัยไม่อยากให้ฉันเห็นน้ำตาสิท่า ทั้งๆที่ตัวเองไม่ต้องใช้ห้องน้ำซะหน่อย เฮ้ยจิ้วเฮ้ยอยู่ๆไปฉันจะเริ่มหนาวซะแล้วสิเรา ไปถึงไหนของเขานะนานจังเลยฮะ
จ้าโอ๊ยโอ้โดนเต็มๆเลย
โอ้ ย เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วฉันไม่เจ็บหรือไงใช่ฉันเองอะนี่
ใจแอน โอ๊ย
ฮะโนบิตะหน่อยแน่เมื่อกี้ทำไมถึงวิ่งชนฉันบอกมา
หายใจไม่ออก
อืมงั้นก็ดีแล้วกำลังคันไม้คันมืออยู่พอดีเชียวแหละ
โดเรมอน
อืมอืม โอ้โอ้
ฮะฮะ เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะมาไกลเกินไปหน่อยแล้วล่ะย้อนกลับดีกว่า โนบิตะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ไม่อยู่นี่ อ้าว
โอเคใจแอน สู้กันแบบไม่ต้องมีโดเรมอนมาช่วยก็ได้
ฮ่าฮ่ากล้าหาญชาญชัยมากนะโนบิตะงั้นก็มาสู้กันอย่างลูกผู้ชายเลยมามาเลย
หรือว่าโนบิตะกลับไปบ้านแล้วอย่างนั้นเหรอ
อืม อืม เฮ้ย
อืม มาเลยมาเลยมา
นี่ เฮ้ย
ไอ้จะ
อ้า
ให้สัก
ย
ยายนี่เลยอย่างนี้เลยนี่นี่นี่
โอ๊
กินเยอะทำซ่าเหรอฮะ
ยเจ็บ
ไม่อยู่นี่นะ ไปไหนนะ โนบิตะอืม
หยุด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 ก่อนหยุด
อืม
ฉันยัง ฉันยังไม่แพ้นายนะ
น้อยโนบิตะยังเจ็บตัวไม่พออีกเหรอเนี่ยจะเอาอีกเหรอฮะ
แพ้ชนะเดี๋ยวก็รู้กัน
ได้เลยโอ๊ยชนอะไรนะชนเหรอชน
เฮ้ย
ชนตึกเหรอนี่ช่วยไม่ได้
เอ้ย
ฮะโอ๊ย
นี่ไง
เฮ้ย เล่นแบบนี้เหรอนี่
รู้ตัวใหญ่เหรอฮะฉันไม่กลัวนายแล้วนะ
เป็นไง ยอมยัง
เอ้ย โดเรมอน
ฝนตกแล้ว โนบิตะยังไม่กลับเลยต้องออกไปตามหาซะแล้ว
อืม เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฮะเป็นยังไงโนบิตะเจ็บตัวพอหรือยังฮะจะสู้กี่ครั้งก็เอาชนะฉันไม่ได้อยู่ดีอะ ยอมแพ้ซะดีกว่านะฉันเองก็ไม่อยากทำหรอกนะ
อืม
เออ เออ
อืมยอมแล้วใช่ไหมฉันจะได้ไปสักที
เฮ้ย
จะอะไรอีกเล่าเนี่ยไม่เข็ดเหรอโนบิตะฮะ
ถ้าฉันไม่สามารถเอาชนะนายด้วยตัวฉันเองแล้วล่ะก็
เฮ้ย เฮ้ย
โดเรมอนก็จะกลับโลกอนาคตอย่างไม่สบายใจแน่เลยอะ
นั่นนะ ดื้อจริงๆ
อ้า
นี่
ไอ้นี่เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บหยุดหยุดหยุดโนบิตะฉันบอกให้หยุดได้ยินไหม
นี่แน่ นี่นี่นี่หน่อย
ยก ยอมแล้วยอมแล้วในหูยานยอมแพ้นายแล้วเจ็บนะเนี่ยโอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะวันหลังจะเอาคืน
นี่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 
<laughs> เจ็บ
เฮ้ยโนบิตะ นี่นี่นี่ฮะฮะโนบิตะทำใจดีๆเอาไว้นะ
โดเรมอน ฉันเอาชนะได้แล้ว
ฮะเก่งมากโนบิตะ
โดเรมอนนายเห็นไหมฉันเอาชนะด้วยตัวฉันเองเลยอ่ะ
โอ้ ฉันเห็นแล้วล่ะ เก่งมากเลย
เออนายอะกลับไปได้อย่างวางใจแล้วนะโดเรมอน
โนบิตะ
วางใจได้แล้วโดเรมอน โดเรมอน
หืม โนบิตะ โนบิตะ สายโยนั่นละ
อืม โดเรมอน อ๋อ อืม เนอะ โดเรมอน ฮะ ฮะเฮ้ย อืม ฮะ
โนบิตะ
โดเรเออเออเอ้ย
โนบิตะ
โดเรมอน
ฉันก็มีแต่ของสิ่งนี้ไว้ให้นายดูต่างหน้านะเวลาที่นายเดือดร้อนน่ะก็เปิดออกมาดูได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแล้วจะมีของพิเศษที่จำเป็นที่นายต้องการออกมาเพราะฉะนั้นโนบิตะถึงฉันจะไม่อยู่แล้วก็ตามถึงฉันจะ
โดเรมอน
คุณพี่คะ
ฮะ
แอบมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะ
อืม
ยังเป็นห่วงอยู่เหรอคุณโนบิตะน่ะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วล่ะโนบิตะเขาเออ
จริงนะ โนบิตะน่ะ ซึมเศร้าทุกวันไม่ดีเลยนะ เฮ้ย ลูกได้สัญญากับโดเรมอนแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ที่ว่าจะทำอะไรด้วยตัวเองให้ได้น่ะ
ฮะนี่แม่ฮะ
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวผมจะไปจ่ายตลาดให้เองนะฮะ
ดีมากเลย วันนี้แม่รบกวนหน่อยนะ
ฮะ ไปนะครับ เอาละต่อจากนี้ไปถึงไม่มีโดเรมอนก็ต้องทำด้วยตัวเองให้ได้ไม่ยอมแพ้แน่ละ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามเยนค่ะ เสียร้อยห้าสิบหกเยนค่ะ
นาบิตะ
หืม
อ๋อชิซุกะ <laughs> ดีใจจังที่ทำใจได้อะฉันเป็นห่วงมากเลยนะเรื่องที่โดเรมอนไม่อยู่แล้วนะคิดว่าจะเศร้าจนไม่เป็นอันกินอันนอนสบายมากถึงจะไม่มีโดเรมอนอยู่ก็ตามจริงๆนะสบายเชื่อเถอะนะไม่ต้องห่วง
แหม
โนบิตะ
หรอก ฮะ ฮะ
นายมาอยู่ที่นี่เองเหรอเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
นี่จะบอกให้นะตั้งใจฟังให้ดีๆหน่อยเพื่อนหอบแหกๆตั้งใจฟังหน่อยฮะ
มีอะไรเหรอฮะ
คือคือคือเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ตรงนั้นนายรู้ไหมว่าฉันไปเจอกับใครเขา
เออ เออเออเออ แล้วเจอใครอะ
นี่โดเรมอนไงนะรู้ไหม
ฮะ จริงอะเหรอเฮ้ยโดเรมอน
อืมไอ้ชาร์จมาโถไอ้
โดเรมอน โดเรมอนอยู่ไหนอะ โดเรมอน แม่ครับ
ฮะโดเรมอนน่ะเหรอ
อ๋อใช่แล้วฮะโดเรมอนกลับมาแล้วฮะ
อุ้ยจะมาได้ไงกันล่ะลูก ก็เห็นบอกว่าจะกลับมาอีกไม่ได้แล้วนี่นา และที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่ากลับมาจริงๆแล้วก็ เขายังไงก็ต้องไปหาลูกก่อนใครไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออ แต่ว่ากลับมาแล้วนะนี่น่าแปลกจังเลยนะ แปลกจริงๆเลยแล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมมาเจอหน้าผมล่ะฮะอ๋อ คงจะยังอายแน่ๆเลยอ่ะแง่ๆเลยแบบเนี้ยเพราะว่าเสียน้ำตาก่อนจากกันไปตั้งปี๊บหนึ่งแบบนั้นแม่บ้าที่สุดเลยนะโดเรมอนเนี่ยไม่เห็นจะต้องคิดมากแคร์ขนาดนั้นก็ได้นี่นา ฮะ ด้วยเงินที่ฉันเก็บทั้งหมดเนี่ยเอาไปซื้อโดรายากิเยอะๆเลยจะได้เอาไว้นั่งกินเป็นอาหารว่างกับโดเรมอนไงล่ะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
ครับผม ฮะ โดเรมอน โดเรมอน โดเรมอ น โดเรมอน โดเรมอนฉันเองอะรอก่อนสิ รอก่อนโดเรมอน โดโดเรมอน ฉันอยากพบนายที่สุดเลยนะโดเรมอนรู้หรือเปล่าอะฉันคิดถึงนายที่สุดเลยอะ ฮะ โดเรมอน
อ่าฉันเอง
เออสู้
<laughs> ไอ้ถูกหลอกอีกแล้วใช่ไหมโนบิตะฮะ
เฮ้ยหลงกลอีกแล้วล่ะ
ใจแอน
อืม ติดกับจนได้ใช่ไหมล่ะวันนี้ฉันจะล้างตาที่ฉันแพ้นายวันนั้นน่ะ
ใช่แล้ว
ล้างตางั้นเหรอ
ใช่เจ็บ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 ฉันยอมแพ้นายก็ได้เอ้า
เออ
ฮะนายคิดหรอว่าแค่นั้นจะทำฉันยอมแพ้ได้อะนึกออกหรือยังวันนั้นน่ะโนบิตะอ่า
หลอกฉันว่าโดเรมอนกลับมาหลอกฉันว่าโดเรมอนกลับมาแล้วสิ้นดีเลยกล้าหลอกฉันเหรอเออเออ
ดูสิล้มลุกคลุกคลานหลอกแค่นี้ไม่เห็นต้องโกรธกันเลยนี่เพราะ
เออ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งวันโกหกไงล่ะ
ว่าวันนี้เป็นวันแห่งการโกหกไงล่ะ
เออถึงขนาดซื้อโดรายากิเตรียมไว้เลยเหรอ
นี่ทำไมต้องมาหลอกกันด้วยอะ
<laughs> เอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะนายก็ลองพูดโกหกในวันนี้บ้างสิโนบิตะฮะ
ไปกันเถอะปะ
อ่าไปแล้วนะ
เชื่อสนิทเลยอ่ะ
<laughs> อืมช่วยไม่ได้
โนบิตะเป็นอะไรไหม ฉันคิดว่ามันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันแล้วนะที่โดเรมอนกลับมาแล้วอ่ะอ้าวโนบิตะ โนบิตะ โนบิตะ
ได้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ฮะ
น้ำยาโกหกสารพัด เมื่อนายดื่มนี่แล้วพูดออกไปสิ่งที่นายพูดออกไปทุกเรื่องจะโกหกทั้งหมดเลย
นี่ เจ้าสองคนนั่นอภัยให้ไม่ได้แล้ว มาหาว่าโดเรมอนกลับมาแล้วสำหรับฉันแล้วถือว่าเป็นการโกหกที่ยอมไม่ได้อืมเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ละ
อ่ะรับ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะรับไปอ่ะ
เอ๊ะ
ฮับชับฮับ
เอ้ย
นี่อ่ะชับ
นี่
ใจแอน
ฮะ
สู้เนี่ยอ่ะ
เออ
ฮะมิราโนบิตะฮะ
คิดออกแล้วล่ะว่ามีอะไรมันจะมาโกหกพวกเราอ่ะ
เฮ้ยคิดออกแล้ว
ไหนลองว่ามาสิฮะ
อืม
ยังไงยังไง อืมอืมอ้าวเฮ้ย
นายจะทำอะไรของนายอะโนบิตะ
ไม่เป็นไรแน่นะโนบิตะ
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะ
เออนั่นน่ะเหรอโกหกว้า
นั่นน่ะเหรอโกหกอ่ะ แย่ฝนตกไอ้
ย
ฝนตกอย่างหนักได้ผ่านพ้นไปแล้ว
เปียกโชกหมดเลย
เบียร์โชคหมดเลย
นายทำอะไรของนายเนี่ยโนบิตะ
ฮัชชู
<laughs> อย่าโกรธกันเลยนะก็วันนี้เป็นวันแห่งการโกหกไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นถ้าฉันบอกว่าแจ่มใสฝนก็ตกถ้าบอกว่าฝนตกมันก็แจ่มใสยังไงล่ะ รู้หรือเปล่าล่ะ
อ๋องั้นเหรอเพราะอะไรฮะ
ของวิเศษชิ้นสุดท้ายจากโดเรมอนไงเล่าโซเดโอ
เออ
นายจะไม่ถูกหมากัดอย่างแน่นอนเลย
หมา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 เหรอ
ใจแอนนายจะไม่ถูกแม่ว่าเลยแม้แต่นิดเดียวในวันเนี้ย
ไม่มีทางหรอกนะ
ทาเคชิ
เย้ยทันทีทันใดเฮ้ยโอ้ย
ทาเคชิ
ช่วยด้วยมางับกด
เอ้า ยังไงวันนี้แม่ก็ไม่ยอมเด็ดขาดเลย
แม่จะทำอะไรผมอ่ะ
กล้าเถียงแม่อย่างนั้นเหรอโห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 
จ้าจ้าตาตาหัวเบี้ยวแล้วโอ้ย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 
นี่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 
สมน้ำหน้
โอ้ย
เออช่วย
า
โอ้ยแม่เบาแม่
ด้วยช่วยด้วย
แม่เบาๆ
นี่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 
ช่วย
แม่
นี่
ด้วย
ไปแล้วนะ แม่สนุกจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs>
นี่นี่
กึ๋ยมากไม่เลิกเลยนะ
ทุกๆเรื่องเมื่อตะกี้เป็นจริง
ช่วยด้วยเออ
โอ๊ยตายแล้วแม่มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
อืม โดเรมอน โดเรมอน คือฉัน ว่าแล้วเชียว ฉันไม่เอาไหนเลยอะ <laughs> แต่ว่าไซโยนาระนะโดเรมอน ซากุระก็ล่วงใกล้หมดฤดูแล้ว
โนบิตะยังไม่กลับมาอีก
กลับมาแล้วครับ
เออโนบิตะ ได้เจอกับโดเรมอนหรือยัง
อืม อ๋อโดเรมอนจะกลับมาได้ยังไงกันล่ะฮะ ก็เห็นบอกว่าจะกลับมาอีกไม่ได้แล้วนี่ใช่หรือเปล่าฮะ
อือหือ
ฮะ โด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 เรมอน
ฮ่าฮ่าโนบิตะ
โดเรมอน ฮะเออเอยเออ
เฮ้ยฉันกลับมาหานายแล้วนะโนบิตะดีใจจังเลย
เออเพราะเพราะเพราะอะไรทำไมทำไมถึงกลับมาได้แล้วเนี่ยฮะ
ฮะ เฮ้ย ฮะนี่ไงอะ
ฮะ
นายดื่มนี่เข้าไปนะแล้วก็บอกว่าฉันจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะ
เออเออโดเรมอน
โอ้โนบิตะ
ฉันไม่ดีใจเลยสักนิดเดียวนะเนี่ยจริงๆ
เออ
และฉันนะนะฉันไม่อยากเจอนายอีกแล้วอ่ะ
เออ
ตั้งแต่วันนี้ไปนะตลอดไปเลยตลอดไปฉันไม่อยากอยู่กับโดเรมอนแล้วหรือเปล่าฉันเกลียดนายโดเรมอน
เออ เออ
ดีใจจังเลยนะแม่
ค่ะ
มีใครอยู่ไหมคะ
มีใครอยู่ไหม
ฮะ พวกใจแอนมาไปเร็ว
ฮะอะ
ทุกคน
ฮะ โดเรมอน
เออ
ในที่สุดก็กลับมาแล้วดีจังเลยนะ
ดีใจด้วยนะ
โนบิตะ <laughs> ดีใจด้วยนะ ขอโทษที่ฉันหลอกนายต่อไปไม่ทำแล้ว
ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรหรอกนะ
青い空はポケットさ、幸せ包むポケットさ、口笛吹いて歩いてゆこう。梢の上ではお日さまがほらほらん照らしてる。梢の上ではお日さまがほらほらん照らしてる。